ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับผม นะครับใครที่ สนใจนะครับอุปกรณ์สำหรับต่อนกอีลุ่มนะครับเป็นนกอีลุ่มยางนะครับ ครบชุดพร้อมต่อนะครับจะมีทั้งลำโพงเสียงบ่วงพร้อมเลย นะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะ ชุดกันนะครับรายละเอียดเป็นชุดนะครับมีทั้งบ่วงลำโพงเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะ รีวิวแต่ละชิ้น นะครับผม ลูกค้าได้ชมนะครับ สำหรับตัวนกนะครับจะเป็นนกกวักนกอีลุ่มยางนะครับ งานทนแน่นอนนะครับแข็งนะครับตัวนี้ นะแข็งนะครับ เป็นพลาสติกนะครับผมนะ ทรงนี้เลยนะครับ นะทรงนี้เลยนะครับผม นะได้1ตัวนะครับใครที่เอาเป็นชุดนะได้นก1ตัว นะครับได้บ่วง1ชุดนะครับ นะบ่วง31หลัก1ชุดนะครับงานสีเขียว นะครับ แล้วก็ได้ลำโพง1ตัวนะครับลำโพงก็ขนาดเท่านี้นะครับ ลำโพง1ตัวแล้วก็ แมมเสียงนะครับ เป็นเสียงนกอีลุ่มนะเราจะใส่เสียงนกอีลุ่มเข้าไป นะครับผม นะ สำหรับงานบ่วงนะจะเป็น งานบ่วง งานบ่วงจะเป็นงาน31หลักนะครับ ได้1ชุด31หลักนะครับเป็นงานสีเขียวทั้งชุดนะครับ รายละเอียดชุดนี้นะครับหลักยาว7นิ้วนะครับบ่วงกว้าง5นิ้วนะครับเป็นงานต่อสาย PE นะครับมีตัวล็อกพร้อมนะครับ N70 ปอนด์นะครับพร้อมลังเก็บนะครับ งานสวยแน่นอนนะครับผมบ่วงทองเหลือง2ชั้นนะครับ นะได้1ชุดนะครับผม นะแมมเสียงUSB เสียงผมจะใส่เฉพาะเสียงนกอีลุ่มเข้าไปนะครับผม นะได้1แผ่นนะครับผมแล้วก็ตัวลำโพง1ตัวนะครับ เราให้1ตัวลำโพงนะพร้อมสายชาร์จนะแต่ไม่มีหัวชาร์จให้นะมีเฉพาะสายชาร์จให้ นะครับ แบบบลูทูธนะครับ โอเคนะครับใครที่สนใจเป็นชุดนะในราคา 1,600 บาทนะครับรวมส่งมีเก็บเงินปลายทางนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับผม นะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมา ทางเบอร์ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้นะครับบนจอ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อมานะครับผม มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ชุดดักนกอีลุ่มยางนะครับผมครบชุดเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับผม สำหรับวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ